สวัสดีครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับช่อง YouTube คำรณสวัสดีนะครับ วันนี้จะมาในคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ การขุดบ่อเก็บน้ำนะครับ ซึ่งก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกัน จากที่ผมเคยทำคลิป การขุดบ่อเก็บน้ำไปนะครับ เป็นบ่อที่สวนของผมเองเนี่ย ด้านหลังของผมเนี่ย ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณหนึ่งปีครึ่งนะครับ ก็ผลปรากฏว่าเก็บกักน้ำได้ดีนะครับ น้ำไม่เคยแห้งเลยประมาณปีกว่าๆแล้ว ผ่านหน้าแล้งมาได้ ได้กี่ปีนะ ประมาณ ปีครึ่ง ก็คือผ่าน หน้าแล้งมาหนึ่งรอบแล้ว แล้วก็ วันนี้จะมาอัปเดต แล้วก็จะมามีงานพิเศษนิดนึง เห็นไหมเพื่อนๆ ผักตบชวาเต็มเลยครับ เนื่องจากว่าผมเอาผักตบชวาเนี่ยมาใส่ไว้ในบ่อเพื่อ เอ่อ ให้เขาเขาเรียกอะไรนะ ให้น้ำมันไม่ระเหยออกไปนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าบ่อมันจะเก็บกักน้ำอยู่หรือเปล่า ซึ่งตอนนี้มันขยายเต็มบ่อเลย ปกติมันจะมีแหนแดงแล้วก็จอกด้วย พวกจอกแหนอะไรต่างๆ ตอนนี้มันเหมือนมันคุมไปหมดเลย พวกแหนแดงผมเหลือน้อยมากๆ มันเหมือนแบบคุมแล้วก็แหนแดงไม่ได้ไม่ได้แสงเลยครับ วันนี้ผมก็เลยจะมา เอาผักตบชวาออกนะครับ ออกจากบ่อก็จะมาเผยเทคนิคให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วย สมมุติถ้าใครจะเอาผักตบชวาเนี่ย เอาไว้ในบ่อบ่อเก็บน้ำของตัวเองเนี่ย ซึ่งก็ต้องระวังนะ เพราะมันเจริญเติบโตเร็วมากๆ แล้วก็มันจะคุมหมดเลย ซึ่งมีเพื่อนๆในอ่า ใน YouTube อะแนะนำผมมาว่าถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงปลาเนี่ย ถ้าเกิดผักตบชวาเต็มไปหมดเลยแบบเนี้ย ถ้าเกิดเราเลี้ยงสัตว์น้ำพวกปลาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะหายใจลำบาก มันก็จะโตช้านะครับ อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ เขาแนะนำมา วันนี้ผมก็เลยจะ มาเอาออกให้ให้หมดเลยดีกว่า แล้วก็จะให้เฉพาะ แหนแดง เจริญเติบโตได้นะ ให้มันเต็มบ่อไป เพราะว่าเราก็รู้แล้วว่าบ่อนี้เก็บน้ำอยู่เนาะ ก็ไม่ต้องซีเรียสแล้วไม่ต้องกลัวการคายน้ำหรือการระเหยของน้ำแล้ว เดี๋ยวให้แหนแดงเนี่ยเจริญเติบโตเต็มบ่อแล้วก็ให้มันคุม คุมผิวน้ำไว้ ป้องกันการระเหยของน้ำดีกว่านะ ดีกว่าผักตบชวา เพราะว่า ผักตบชวาเนี่ยผมไม่มีเวลานำไปทำประโยชน์นำไปทำปุ๋ยนะครับ แต่แหนแดงน่าจะมีประโยชน์มากกว่า เพราะว่าเอาไปทำอาหารสัตว์ก็ได้ทำปุ๋ยก็ได้ แล้วก็มัน มันกำจัดง่ายเนาะ ก็คือช้อนออกมา เอาอะไรตักออกมา มันก็มันก็ขึ้นมาได้แล้วนะครับ จะเอาไปใส่ทำปุ๋ยทำปุ๋ยอะไรก็ตาม แต่ถ้าเกิดเป็นผักตบชวาต้นมันใหญ่เนาะ เวลามันเอาขึ้น เอา อ่าไปทำอะไรเนี่ย มันก็ต้อง มันมีน้ำหนักอ่ะ มันขนย้ายลำบาก แล้วก็มันต้องต้องสับในการเอาไปทำปุ๋ยเนาะ ครั้งที่แล้วมันก็วางไว้เฉยๆนะครับ วางไว้ตามขอบบ่อเนี่ย ตอนนี้เขาก็ยุ่ยสลายย่อยไปหมดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผม ลงไป เอ่อกำจัดแล้วก็ดึงผักตบชวาขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกันอีกรอบหนึ่ง หลังจากผม เอาผักตบชวาขึ้นจากบ่อเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็นำผักตบชวาขึ้นมา ได้ระยะเวลาพักหนึ่งแล้วเกือบชั่วโมงกว่าๆแล้วมีคุณอภัยมาช่วยด้วย ถ้าคนเดียวคงจะนานแน่ๆเลย อย่างที่บอกไปนะครับถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเอามา ใส่ บ่อเก็บน้ำหรือบ่อเลี้ยงปลาของเรานะครับถ้าจะใส่ก็แนะนำทำเป็น หาแพหาอะไรล้อมไว้แพ พี ซี เลยก็ได้ไม่ให้มันกระจัดกระจายครับ แล้วก็ต้องเอาไปใช้ประโยชน์บ่อยๆเพราะว่าเขาจะเจริญเติบโตเร็วมาก ถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ย พักเดียวอ่ะไม่กี่เดือนอ่ะเต็มบ่อ เต็มปุ๊บเนี่ยพวกสัตว์น้ำหรือพืชอื่นๆเนี่ยก็ หายใจแล้วก็รับแสงลำบากแล้วเพราะว่ามันจะบังหมดเลยต้นมันใหญ่ต้นอวบมากๆเลยเพื่อนๆดูดิ แต่ถามว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็น สิ่งที่ไร้ประโยชน์ซะทีเดียวนะครับแต่ถ้าใครเลี้ยงหมู หรือเอาไปสับทำปุ๋ยเนี่ยก็ดีเลยล่ะหรือจะไปทำพวกไอ้ เครื่องจักสานอะไรต่างๆที่แบบว่าเอาไปทำกระโปรงกระเป๋าเนี่ยก็ได้นะ แต่อันนี้คือผมไม่มีเวลานำไปใช้ประโยชน์นะครับก็เลยเอาออกดีกว่าแล้วก็จะเหลือแต่เฉพาะแหนแดงไว้ ปกติแหนแดงเยอะมากเลยมันคุมจนแหนแดงไม่เจริญเติบโตเนี่ยมันก็จะเหลือไว้บ้างแหนแดงนิดๆหน่อยๆ ก็เดี๋ยวรอดูรอบหน้าแหนแดงน่าจะเจริญ เติบโตเต็มบ่อเลย มาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับหลังจากที่ผมเอาผักตบชวาขึ้น หมดเรียบร้อยแล้วก็ก่อนจะจากกันไปคลิปนี้ก็ขอตอบคำถามเพื่อนๆที่คอมเมนต์ถามจากคลิปก่อนที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับการขุดบ่อ เลี้ยงปลาหรือบ่อเก็บน้ำด้วยตัวเองนะครับวิธีเก็บน้ำ ให้เก็บน้ำอยู่เวลาขุดไปนะครับก็เดี๋ยวจะมาตอบคำถามคำถามที่ถามกันมามากเลยก็คือบ่อของผมเนี่ยที่ถ่ายคลิปเนี่ยขนาดเท่าไหร่เนาะขนาดเนี่ยก็อยู่ที่ความยาวความยาวประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เมตรนะครับแล้วก็ความกว้างประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรความลึกประมาณสามเมตรครับขุดไปสามเมตรแล้วเจอเจอน้ำเลยแล้วก็พอแค่นั้นนะครับ ซึ่งก็ ไม่ได้ขุดบ่อ ซึ่งผมไม่ได้ขุดกว้างมากนะครับเพราะว่ามันติดต้นไม้นะครับก็คือจริงๆอยากได้กว้างและอยากได้ลึกกว่านี้นะครับแต่พื้นที่มันจำกัด ผมไม่อยากเอาต้นไม้ใหญ่พวกต้นมะพร้าวต้นมะม่วงอะไรเนี่ยออกไปเยอะ ก็เลยขุดแบบหลบๆต้นไม้เอาก็ได้ความกว้างความยาวประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันได้ผลแล้วก็ มีความจำเป็นก็เดี๋ยวจะไปขุดตำแหน่งอื่นหรือจะขยาย จากบ่อนี้ทีหลังก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็วิธี อ่าเก็บน้ำให้อยู่เพื่อนๆหลายท่านถามกันเข้ามามากเลยนะครับ พอผมขุดไปได้วันหนึ่งเนี่ยผมจะเอาขี้วัวนะครับขี้วัวรองก้นบ่อเลยแล้วก็เติมน้ำ ถ้าเพื่อนๆอ่าไม่มีขี้วัวเพื่อนๆหลายท่านก็ถามกันเข้ามานะครับว่าใช้ ขี้แพะขี้อะไรอย่างอื่นได้ไหมอันนี้ตอบตรงๆว่าผมไม่เคยใช้อ่าพวกขี้แพะหรือขี้ไก่ขี้อะไรรองก้นก้นบ่อนะครับอันนี้ต้องทดลองอันนี้ตอบไม่ได้จริงๆ อ่าเหตุผลที่ผมใช้ขี้วัวรองก้นบ่อเนี่ยก็คือผมก็หาข้อมูลมาจากในอ่าอินเทอร์เน็ตนะครับ พบว่าเขาใช้ขี้วัวรองรองก้นบ่อเอาถ้าเกิดว่าดินมัน เป็นดินทรายหรือดินร่วนที่มันไม่เก็บน้ำเลยเนี่ยก็ลองหลายๆรอบก็คือทำให้น้ำแห้งน้ำแห้งแล้วก็รองก้นด้วยขี้วัวแล้วก็เติมน้ำแล้วก็ทำให้น้ำแห้งอีกพอน้ำมันอ่าแห้งก็เติมไปอีกทำหลายๆรอบจน เขาเก็บน้ำอยู่นะครับหรือถ้าเกิดว่ามันไม่อยู่จริงๆก็ใช้ผ้าใบปูอะไรก็ว่ากันไปนะครับสำหรับไอ้บ่อเนี้ยมันมันโชคดีตรงที่ว่ามันเป็นดินเหนียวนะครับก็คือ ลองไปแค่รอบเดียวก็ไม่ได้ใช้เยอะด้วยก็ประมาณสักสองกระสอบนะถ้าจำไม่ผิด สองถึงสาม กระสอบก็เก็บน้ำอยู่เลย ซึ่งมันมันมันโชคดีตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นที่อื่นสถานที่แต่ละที่มันไม่เหมือนกันเนาะก็อาจจะอาจจะยังเก็บน้ำไม่อยู่ก็ได้นะครับซึ่งตามที่บอกไปเคยเติมน้ำไปแค่สองรอบเอง อ่าแล้วก็มันมันโชคดีอีกอีกข้อหนึ่งก็คือ บริเวณตรงนู้นมันจะมีร่องน้ำร่องน้ำที่ที่ลุงวิทย์วิทย์ไปทำนาเนาะเป็นร่องน้ำเป็นคูอ่ะคูเล็กๆซึ่งเวลาลุง วิทย์น้ำผ่านร่องนั้นอ่ะเหมือนน้ำมันก็จะซึมมาหาบ่อนี้ด้วยบ่อนี้น้ำก็จะขยับขึ้นซึ่งมันก็ เป็นผลดีต่อผมมากเลยแล้วเดี๋ยว อีกไม่กี่เดือนเนี่ยผมจะทำปั๊มดูดน้ำเข้ามายังบ่อแห่งนี้นะครับก็ใกล้และใกล้ใกล้เสร็จแล้วนะครับก็เพื่อนๆก็กด subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube คำรณสวัสดีรอไว้ได้เลยนะครับ เพื่ออ่าเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะตามมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียต่อเพื่อนๆที่สนใจในการขุดบ่อเก็บน้ำหรือบ่อเลี้ยงปลา เลี้ยงสัตว์น้ำไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ